บายบายอ่ะ บายบายอ่ะ
อ่าโอเคเออเออโอเคโอเคก็โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี
บายบาย
X สอง ด้วยนะครับผมก็ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ สามถึงสี่ วันได้นะครับวันนี้ก็จะมาลงให้ทุกคนดูนะครับ
ครับ
คลิปนี้อ๋อฮะอะไรอ่ะ
นี่ดูครับ
ว้าวเป็น The Hulk ใส่ชุด The Hulk แล้วยกหินด้วยระวังทับเท้านะครับ
คือ
เอาวางลงวางลง วางลง
คืออ่ะ
โอ้โหแรงเยอะด้วยนะครับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับมังกรนะครับมังกร
นักกล้องก็ทำไม่ทำ
มังกรหนึ่งวันเอาง่ายๆคือเป็นวัยรุ่นแพมเพิร์สนั่นแหละใช่ไหมใช่วัยรุ่นแพมเพิร์สหรือเปล่า
บายบายดูบายดูนะบายดูนะ
โอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
ไปหาปาล์มปะ
ไม่
ขี่คอ
ไม่
ขี่คอ ขี่คอ
ไม่โอ้ยก็น่าตก
ปาล์มปาล์มไปไหนแล้วน่ะ
ปั๊มปั๊มไม่อยู่
ปาล์มไปนู่นแล้วไปหาปาล์มดีกว่า ก็โอเคครับทุกคนคลิปนี้นะครับพี่จะมาทำคลิปชิวๆกับมังกรหนึ่งวันนะมังกรเดินได้ไหมอ่ะป้าป้าไม่ได้ใส่รองเท้ามาน่ะก็ไม่รู้ครับว่าจะถ่ายคลิปอะไรเอาง่ายๆคือคลิปนี้คือไม่มีคอนเทนต์ที่จะถ่ายนะ ไม่มีคอนเทนต์ที่จะถ่ายเราก็จะมาถ่ายแบบชิวๆกัน แล้วก็สามคนอยู่กับสามคนอะอะไรอ่ะ
เห็นไหมมันครบเซตเห็นไหม
เฮ้ยแต่มันชุดดำมันสวยนะ
นี่มีเสื้อ มีกางเกงมีรองเท้าไปซื้อได้เท่ไหมก่อน
โอ้
เท่ไหม
เท่
เท่เปล่า
เท่
เท่ครับ
เท่ค่ะ
โอเคครับทุกคนคือตอนนี้นะครับเราก็ได้จัดการนะครับทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแปลงของเราก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลยนะครับเพราะว่าฝนตกฝนตกทุกวันเลยนะ อะไรมังกรก็นี่นะครับทุกคนเราก็ได้ปักเสาไป เอ่อประมาณสิบกว่าต้นนะ สิบกว่าต้นแล้วนะ
นี่อะไร
คนนี้เหรอ
บ้าบ้าค่ะ
ใช่เราจะล้อมมันนี่เลย
ฟ้าอะไรอ่ะ
ฝาสกปรกฝากระทิงแดง แหละ เบื่อดูมือดิน่ะ เบื่อ
ว้าย
มือดำเลย โอเคทุกคนขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับผมเมล็ดกัญชานะครับสายพันธุ์นอกสายพันธุ์ไทยนะครับสามารถติดตาม ไอ จี ที่ผมขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะครับผมมีทั้งชุดเพาะนะครับอุปกรณ์ต่างๆมากมายที่เกี่ยวกับการปลูกกัญชานะครับเรามาดูกันนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านเก่านะครับเคยถ่ายหลายรอบแล้วบ้านหลังนี้ตอนคืนมันน่ากลัวนะเนี่ยตรงเนี้ย เออมันหลอนมันมืด
วันนี้ต้นอะไรวะเมื่อก่อนมียังไว้ตอนเราอยู่
ไหนเนี่ยเหรอ
เออ
เฮ้ย
ต้นมะกอกไหม
มะกอก
ใช่ไหม
เออเมื่อก่อนย่าที่ที่ย่าให้เราเอาไปเอานี่ไงเอาที่โรงเรียนอะ
อ๋อ
แล้วแกทำแล้วแกตำส้มตำแล้วแกก็โยนตรงนั้นเป็นครัวพอดีไง
เออ
จนดูมันขึ้น
คือบ้านผมนะ
ขึ้นจนมาออกลูกแล้วอะ
คนบอกว่าเรามีอยู่แล้วไม่มีอ่ะ
เออ
มีไงมีอยู่แล้วเนี่ยบ้านบ้านกูเนี่ย
<laughs> มีอยู่แล้วสุด
มันเป็นเล้าไก่นะ
ใช่
ที่ว่ามันมันมันเป็นเล้าไก่ครับแต่ว่าผมมาอยู่เล้าไก่กันตั้งแต่เกิดอะ
อืม ใช่อยู่แล้ว
อยู่นี่มาประมาณถึงอายุอะไรวะ สิบ
โอ้ย
สาม ไหม
หลายปีเลยนะ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะแล้วแล้วแล้วทุกๆประมาณ ก่อนไปเรียนอะ
อืม
ทุกๆประมาณก่อนไปเรียนก็จะไปเอาเอามะกอกเขาเรียกมะกอกน้ำ
มะกอกน้ำใช่แก
มะกอกตำส้มตำอะ
ตำส้มตำอร่อย
ไปไปไปเก็บ โอ้ยเหี้ยมา
โอ้โหไอ้คนตีนนะ
ต้องต้องต้องขับรถไปเก็บกันประมาณ
เช้าเช้าเออเนี่ย
ตีห้า ตีห้าประมาณตีห้าที่วัด
เพราะ
ไปเก็บที่วัดโคตรหลอน
ถ้า ทำไมถึงเก็บเช้า
โดนแย่ง
เออ
ถ้าถ้าไม่ไปเช้าเราจะโดนแย่งแล้วเราต้อง
โดนแย่งตลอด
ต้องไปก่อนเออว่ะไอ้เหี้ยนะหน้านี้นะ
นาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาไปดูคือ
แต่แต่ตอนนี้ไม่รู้จะมีอยู่หรือเปล่านะต้นต้นเดิมอ่ะ
แต่หลอนน่ะที่วัดอ่ะต้องไปเก็บ
บ้าบ้าครับ
เก็บที่วัด
บ้าบ้าบ้ามันมันคือความเบื้องอะไรเนี่ยเนี่ย
กระเบื้องปูพื้นครับ
เนี่ยก็เพื่อ
ระวังมันบาดมือนะอย่าไปจับมัน
เออเนาะ
แต่เออแต่เมื่อก่อนอ่ะจริงเราไปเก็บตอนตีห้า
เมื่อก่อนต้องต้องเก็บทุกวัน ได้เยอะอ่ะ
ใครที่บอกว่ามีมีอยู่แล้วอ่ะมึงฟังคลิปนี้ไว้แล้วกัน
ไม่มีอ่ะไม่มีเลยอ่ะกูต้องไปเก็บมะกอกขายกันนะ
ไม่มี ไม่มีเลย คือเอาง่ายๆจากศูนย์อ่ะ
จริง
ศูนย์จริงนะเว้ยแล้วมึงดูบ้านผมนะเนี่ยบ้านพวกผมอยู่กันจริงๆนะ เออ
ห้องหนึ่งนอนสี่คน
เนี่ย
ที่แรกนอนนี่เรานอนห้องนี้กัน
เออ
ก่อนมานี่
ก่อนนี่แล้วก่อน
แต่เป็นที่คนอื่นนะ
ใช่ใช่
นอนห้องนี้กันสี่คน มีย่ามีปู่มีตีมีผม นี่สี่คนห้องนี้แต่ที่แรกห้องนี้ก็ไม่มีมีแค่ตรงนี้
อืม ไม่มีมีแค่นี้และอันนี้ไม่ใช่บ้านนะมันเป็นเล้าไก่
เป็นเล้าไก่แล้วก็มุงสังกะสีอยู่เอา
อืมสังกะสีไม่ใช่สังกะสีแบบนี้นะอันนี้คือโคตรดีนะสังกะสีเนี่ย
สังกะสีที่แบบว่าก็ก็มันมีวันหนึ่งที่ช่างเขามาทำอ่ะเขาบอกว่าโอ้โหดีนะเกือบตายทั้งบ้านอ่ะที่ไฟรั่ว
สังกะสีเลยอ่ะ เออที่
ถ้ามีคนไปโดนอ่ะ
ฟ้าผ่า
ไฟรั่ว
โคตรน่ากลัว
ไหนโอ้เหี้ยอะไรวะ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
เหี้ยน่ากลัว
แต่รู้สึกว่าตอนนี้มันน่ากลัวนะ
เดี๋ยว ตอนนี้น่ากลัวเมื่อก่อนไม่ไม่น่ากลัวเมื่อก่อนปกติก็บ้านคนนี่แหละ
ใช่ อืม
เฮ้ยของมาส่งของกูมาส่งแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ของของของ
ตอนนี้ของไอ้ปาล์มก็มาส่งกันนะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย
กระเป๋า
อ๋อกระเป๋ามาส่ง เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยสินค้าใหม่ของไอ้ปาล์มนะครับเมื่อก่อนอะไรอ่ะก้อนถืออะไรมา
ฮะ หอยทาก หอยทาก
ถือมาทำอะไรหอยทาก ไหนลองวางเอาวางเอาน้องวางลงดิเอาน้องวางลง
เอา
อืมหอยทากมันตายแล้วนะเนี่ย
อืมใช่
สงสารไหม
สงสาร แล้วก็เอาไปฝังแล้ว
เอาไปฝังไหนอ่ะก็จะไปฝังไหนครับ
บ้าบ้าป้าเอาไปฝังให้หน่อย ป้าตา เอาไปฝังตรงไหนดีนะ
ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้แหละครับตรงฝั่งตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเดินไปนู้นกระเบื้องมันเยอะ
ป้าเอาเอาไปฝังตรงนี้ดีกว่า
ใช่เอาฝั่งนั้นก็ได้ โอเคปล่อยน้องไป
ไปไปน้องให้ให้อยู่เลยเนี่ย
ใช่
เอ้า
โอ้โห
ดูแบบหนัก
ใช่แบบหนัก
ดูเนี่ยมันมันนี่เนี่ยอันนี้มันแบบหนัก
ดินมันทับไว้เลย
ใช่ มันทำว่า มันไม่ให้กองให้กองไม่ให้ กองจืน เฮ้ยนี่เหมือนตัวต่อเลยเนี่ย
เหมือนตัวต่ออะไร
มันมันตัวต่อแบบไอ้ที่ต่อต่อ
เลโก้ใช่ไหม
ไอ้เหมือนเลโก้โอ้โหอันนี้เอาออกได้มันมันไม่ทับ
มัน ใช่
มันมันให้เอากองเอาออก อันนี้มันทับ ไม่ให้กองเอาออก
ใช่ ใช่มันทับไว้ไม่ให้เอาก่อนเอาออก
ใช่ มันคือมันมัน มันจุดไฟมันดับมันระเบิด
อะไรระเบิด
เออ อะไรมันมันระเบิดตุ้ม
ป้าป้าป้าว่าขึ้นบ้านกันดีกว่าป่ะ
ไม่
อะ
ไม่
ทำไมอ่ะ หิวไม่หิวข้าวเหรอ
ไม่หิวข้าว
แต่ป้าหิวข้าวนะ โอ้ยปวดท้อง โอ้ยปวดท้องจัง
ท้องดังเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
โดนกล้องเลย
เป็นก้อน อี
เอ้ยเมื่อก่อนวันนี้มันเหมือนช็อกโกแลตจัง
ฮะ
เหมือนช็อกโกแลตเลย
อันไหนอ่ะ
ที่มังกรจับเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ เหมือนไหม
เหมือน
กินดิ
และ
กินเลย
และ
กินได้
ได้ เดี๋ยวมันก็ปวดท้อง
เอาเปียก โอ้โหเต็มเลยก่อนดูดิ
<laughs>
เปียกอ่ะ
ทุกคนอะไรเนี่ย
อืม ไหน
เนี่ยทุกคนอะไร
หอยครับหอยบอกทุกคนนี่คือหอยนะ
ใช่ค่ะทุก หาย
ไหว
ไว้ หวยหอยมันตายแล้ว
ใช่ครับมันตายแล้ว
มันมันไม่เตือน มันตายแล้วมันยังไม่เตือน
อืม นุ้ยหมาน่ะนุ้ยหมาน่ะ
ไหนไหนไหน
นู่นไงนู่นข้างหลังก้อนน่ะ
ไหนวะ เฮ้ยนู่นนี่กับเพนด้ามาแล้ว
ใช่เนื้อแพนด้ามาแล้วแม่มาแล้วน่ะแม่จะมาเอากรขึ้นไปแล้วอุ้ยมดมดมดระวังมด
อุ้ยมันมา
กระโดดข้ามไป ไปทางนู้นเดินไปทางนู้นเดิน
บ้านก็ดาวหอยทาก
ไหนหอยทาก
อุ้ยมันมัน
มดอุ้ยมดกัดอุ้ยมดมดมด
โอ้ย ไอ้กินกันเลยเด็กเด็กเนี่ยคือมันกัด
ทำเพื่ออะไรอ่ะ ทำเพื่ออะไรอ่ะ
ไอ้ฟังน้องก่อน
ฟังจะฟังใครก่อนดีเนี่ย ว่า
เป็นไร
โอเคโอเค ว่าไง
แค่นี้เหรอ เจ็บจังเลยเหรอ
ทำอะไรเนี่ยพี่มาถ่ายอะไรเนี่ย
ถ่ายน้องว่างไง
แม่แม่เอาเอาหิน
ไม่รู้จะถ่ายอะไร
รองเท้าก็ไม่ใส่
ไปต้มในนี้
รองเท้าไม่ใส่ด้วย
อุ้ยไอ้เหยียบมด
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย